โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ เรามักทำงานกันที่บ้าน work from home และสิ่งหนึ่งที่ทำงานที่บ้านและเป็นประจำก็คือการประชุมค่ะ การประชุมออนไลน์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast วันนี้เรามาทำความรู้จัก Switchboard กันนะคะ เป็นแอปน้องใหม่ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ เพราะแอปตัวนี้จะช่วยเพิ่มความสามารถให้ทีมทำงานร่วมกันบนออนไลน์ได้มากกว่านั่งฟังเฉยๆนะคะ และดูหน้าจอที่แชร์มาอย่างเดียว การคุยงานออนไลน์ครั้งต่อไปจะมีสีสันมากขึ้น ถ้าเราได้ลองใช้ Switchboard แอปน้องใหม่ที่น่าสนใจไม่น้อยนะคะ แอปตัวนี้ช่วยเพิ่มความสามารถให้ทีมทำงาน ร่วมกันบนออนไลน์ได้มากกว่านั่งฟัง และดูหน้าจอที่แชร์มาอย่างเดียวค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีกว่าอีกทางหนึ่งนะคะ เมื่อ Switchboard นั้นได้เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันบนออนไลน์ เราสามารถสร้างห้องส่วนตัว รวมถึงห้องของแต่ละทีมได้แบบไม่จำกัดนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถแบ่งปันหน้าเว็บ แชร์ไฟล์ แชร์หน้าจอ หรือแปะกระดาษโน้ตที่แก้ไขร่วมกันได้ค่ะ นับว่าเป็นห้องที่เปิดให้แชร์ไอเดียบนโลกออนไลน์ได้มากกว่าการเปิดกล้อง เปิดไมค์ ยกมือ หรือแสดงความเห็นในกล่องข้อความเท่านั้นนะคะ เรื่องราวของ Switchboard นั้นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขจุดบอดของแอปประชุมออนไลน์ ที่ออกแบบมาให้มีฟังก์ชันคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นตัว Zoom เอง หรือ Microsoft Meeting ที่เน้นการสนทนาแบบพื้นฐานเท่านั้น ขณะที่ผลลัพธ์ของการโต้ตอบ หรือการมีปฏิสัมพันธ์บนออนไลน์แทบจะเป็นศูนย์เลยนะคะ ดังนั้นจึงเป็นการแก้ไขปัญหาข้อนี้ และเป็นหัวใจสำคัญของ Switchboard ก็คือการใช้ความเรียบง่ายของเบราว์เซอร์ ที่ทุกคนคุ้นเคยดีอยู่แล้ว สามารถเปิดใช้งานแอปที่ทำงานบนเว็บได้จริง ทั้งตัว Google Calendar Notion Trello Asana Canva และบริการอื่นๆ จาก Google Workspace โดยไม่จำเป็นต้องสลับมุมมองให้ยุ่งยากเลยค่ะ อีกทั้งยังเปิดวิดีโอจาก YouTube หรือแชร์หนังเรื่องโปรด แบบดูพร้อมกันได้อย่างน่าสนใจ แถมใช้งานได้แบบไม่ต้องจ่ายค่าบริการนะคะ ช่วงนี้เมื่อสมัครสมาชิกจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่ Switchboard อาจจะเปิดบริการที่เป็นฟรีเมียมสำหรับบุคคลและองค์กรต่อไปค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ชอบทำงาน หรือมีความจำเป็นต้องทำงานกับที่บ้าน หรือที่อื่นๆที่ไม่ใช่ที่ออฟฟิศนะคะ ก็สามารถใช้แอป Switchboard แอปน้องใหม่ตัวนี้ช่วยในการประชุมออนไลน์ได้ และช่วงนี้เป็นฟรีอยู่นะคะ สามารถให้ถึงสิ้นปีนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook youtube Anchor Podcast